ตู้เชื่อมไฟฟ้า KENDE รุ่น Top สองเจ็ดห้า NK เป็นเครื่องเชื่อมที่มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาเพียง สาม กิโลกรัม ใช้ได้กับธูปเชื่อมขนาด หนึ่งจุดหก ถึง สามจุดสอง มิลลิเมตร ด้านหลังมีพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่ และยังมีหน้ากาก แปรงเคาะ คีมจับออกพร้อมสายยาว หนึ่ง เมตร คีมจับสายดิน พร้อมสายยาว แปดสิบ เซนติเมตร ที่แถมมาภายในกล่อง สามารถเชื่อมเหล็กเหนียว เหล็กหล่อ สแตนเลส ขึ้นอยู่กับชนิดลวดเชื่อม สามารถเชื่อมได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ใช้ร่วมกับเครื่องปั่นไฟขนาด ห้า กิโลวัตต์ขึ้นไปได้ สายเชื่อมสามารถต่อได้ยาวถึง ห้าสิบ เมตร ตัวเครื่องมีระบบตัดความร้อน เมื่อเครื่องทำงานหนักหรือร้อนเกินไป เคลื่อนย้ายสะดวก สามารถเชื่อมงานในพื้นที่สูงได้ กินไฟน้อย เพราะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ ไอ จี บี ที Korea Technology กระแสไฟเต็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์ KENDE ตู้เชื่อมรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย